จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อออ t ติมัสนั้นเป็นสีม่วง เมกาทรอนนั้นเป็นสีขาว สตาร์สครีมนั้นเป็นสีขาว ซึ่งภาพที่เราเห็นต่างๆ นี้นั้นมาจากจักรวาลที่มีชื่อว่า Shattered Glass ของ Transformer เป็นจักรวาลคู่ขนานที่ทุกอย่างนั้นกลับตาลปัตรเมื่อดีเซปติคอนนั้นเป็นฝ่ายดี กลายเป็นวีรบุรุษส่วนทางออโตบอทนั้นกลายเป็นตัวร้าย แม้แต่ตาสัญลักษณ์ของทั้งสองฝ่ายนั้นก็ยังพลิกกลับกันเหมือนกับราวภาพสะท้อน ซึ่งจักรวาลแก๊สหรือจักรวาลกระจกนี่ครับผมมันนั้นไม่ใช่เส้นเรื่องหลักที่มีการยอมรับอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด แต่เป็นการสร้างสรรค์นะครับผมมาจากทาง Fun Publication ทางการตีพิมพ์การ์ตูนและนิยายระหว่างปี 2008 ถึงปี 2011 โดยจุดเริ่มต้นนะครับผมเริ่มต้นเมื่อวันที่ 1 เมษายนปี 2008 ทาง Fun Publication นะครับผมได้ออกอุบายเหมือนกับว่าจะทำการเผยแพร่การ์ตูนฉบับพิเศษในงาน Transformer BobCon นั่นเองครับผม โดยในการปล่อยภาพตัวอย่างสามหน้าในสไตล์ G2 ที่บอกเล่าเรื่องทางโกบักกิมล็อกและแจสที่ได้ค้นพบเทคโนโลยีของทางเฮอร์มิตในห้องทดลองของดีเซปติคอนต่อมานะครับผมแฟนๆนั้นจะได้รู้ว่าแท้จริงแล้วไอ้วันที่ 1 เมษายนนี้นะมันเป็นวันโกหกนี่หว่า แต่กระแสตอบรับของแฟนๆนะผมกลับดีเกินคาดจะได้ทำการชวนทีมเขียนบทนะครับผมมาสานต่อเรื่องราวอย่างเป็นทางการได้นำไปสู่จุดเริ่มต้นของจักรวาล Shattered Glass โดยเหตุการณ์นะครับผมมันน่าจะเป็นการเดินทางข้ามมิติของทางคลิปจัมเปอร์เรื่องราวนั้นมาเริ่มต้นจากเสียงกรีดร้องของเขาเมื่อทางคลิปจัมเปอร์นั้นได้พุ่งออกมาจากประตูมิติลึกลับและตอนนี้ผมเขานั้นก็หลงทางและเมื่อเขาฟื้นคืนสติขึ้นมาได้นั้นเขานั้นก็ตื่นในอุโมงค์ใต้ดินของไซเบอร์ตรอนและในความตื่นตระหนกเนี่ยเขานั้นก็ได้เจอกับทางลักคัสซึ่งเขานั้นผมก็รีบทำการขอโทษลักคัสในทันทีแต่ทางคลิปจัมเปอร์ยังไม่ทันพูดจบนะครับผมก็ปรากฏว่าได้มีเลเซอร์นะครับผมพุ่งเข้ามาใส่ทางลักคัสโดยตรงทำให้เขานั้นได้ตายโดยคนที่ฆ่าทางลักคัสนะผมก็คือทางฮอตล็อตซึ่งทันทีที่ทางล็อกฮอตนะผมได้เจอเข้ากับทางคลิปจัมเปอร์นั้นเขาก็รู้สึกอึ้งในทันทีเพราะว่าในความทรงจำทางล็อกฮอตนั้นว่าทางคลิปจัมเปอร์ได้ตายไปตั้งแต่2 cycle ที่แล้วซึ่งด้านคลิปจัมเปอร์ก็งงไม่แพ้กันนะผมเพราะว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนนั้นเขานั้นยังเจอทางล็อตฮอตที่ไม่มีหนวดอยู่เลยซึ่งทางคลิปจัมเปอร์นะผมถึงขนาดคิดว่าสายไฟในหัวเขานั้นอาจจะทำงานขัดข้องก็เป็นได้แต่ทางฮอตล็อตนะผมกลับเฉยๆแล้วบอกว่าเพื่อให้มันดูมีเสน่ห์นะแต่เขานั้นไว้หนวดนี้มานานหลายร้อย cycle แล้วก็นี่ทางฮอตล็อตนะผมจะชวนไปพบกับทาง Optimus Prime ที่อยู่บนพื้นผิวและเมื่อมาถึงเมืองไออาคอนนะครับผมทางคลิปจัมเปอร์นั้นก็ได้พบกับ Optimus Prime สีม่วงซึ่งทางก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่ทางคลิปจัมเปอร์นั้นฟื้นคืนชีพได้พาไปเยี่ยมสำนักงานใหญ่ของออโตบอทแต่สิ่งที่ทางคลิปจัมเปอร์ตกใจแล้วผมก็คือว่าพวกเขานั้นได้เห็นศพของดีเซปติคอนจำนวนมากได้ถูกประดับเอาไว้ราวกับว่ามันนั้นเป็นเครื่องหมายแห่งชัยชนะซึ่งทาง Optimus Prime นะผมก็ได้ทำการแนะนำอย่างภาคภูมิใจไปเลยว่าสวยใช่ไหมล่ะนี่เนี่ยเป็นถ้วยรางวัลที่กระตุ้นขวัญกำลังใจและแสดงพลังของเหล่าโอโตบอทจากนั้นผมออ t ติมัสนั้นก็ได้พาคลิปจัมเปอร์นั้นไปที่ห้องหลอมเหลวที่ตอนนี้ผมโกบักนั้นกำลังทรมานทางลัมเบิลซึ่งลัมเบิลนั้นได้ถูกตัดสินให้กลายเป็นอาชญากรต่อต้านโอโตบอทซึ่งทางคลิปจัมเปอร์นะผมก็ได้ถามงงๆว่าที่นี่นั้นเกิดอะไรขึ้นแต่ทางออ t ติมัสผมนั้นเข้าใจผิดคิดว่าทางคลิปจัมเปอร์นั้นไม่พอใจที่เขานั้นไม่มีสิทธิ์ในการประหารจึงเสนอให้ทางคลิปจัมเปอร์นะผมทำการฉลองการกลับมาด้วยการฆ่าทางลัมเบิลเสียแม้ว่าทางคลิปจัมเปอร์นะผมแต่เดิมทีแล้วเขานั้นเกลียดดีเซปติคอนอยู่แล้วแต่การต่อต้านการฆ่าด้วยความบันเทิงนั้นถือว่าขัดแย้งต่อค่านิยมของทางโอโตบอททำให้เขานั้นปฏิเสธอย่างเด็ดขาดแต่ในจักรวาลนี้ผมการต่อต้านออ t ติมัสนั้นเท่ากับตายออ t ติมัสผมจะได้ทำการกราดยิงในทันทีทำให้ทางคลิปจัมเปอร์นั้นบาดเจ็บสาหัสและสั่งให้ทิ้งลงไปในเขตฉายรังสีออ t ติมัสนะครับผมจะได้ทำการเยาะเย้ยทางคลิปจัมเปอร์ด้วยว่าถ้าเจ้านั้นรอดชีวิตมาได้อาจจะคู่ควรกับตาเครื่องหมายโอโตบอทโดยในเขตฉายรังสีนี่เองครับผม ทางคลิปจัมเปอร์นั้นก็ได้ถูกโพสต์โดยทางลองฮอลและสแคปเปอร์ก่อนที่ทั้งสองนะผมจะได้พาคลิปจัมเปอร์นั้นไปที่ฐาน ซึ่งทางคลิปจัมเปอร์นะครับผมก็ได้ฟื้นเข้ามาในห้องพยาบาล ซึ่งตอนแรกนะผมเขานั้นก็คิดว่านี่มันเป็นค่ายเชลยศึกหรือเปล่า ก่อนที่เขานะผมจะหนีออกจากห้องพยาบาลและก็ชนเข้ากับทางเมกาทอน ซึ่งทางเมกาทอนนะผมข้างๆเขานั่นคือทางไซส์วายสมาชิกของกลุ่ม Autobot นั่นเอง ซึ่งทันทีที่ทางคลิปจัมเปอร์นะผมเห็นทางไซส์วายนั้นจะได้ถามไปด้วยความสงสัยว่าทำไมนายนั้นถึงมาอยู่กับดีเซปติคอนพวกนี้ได้ ซึ่งทางเมกาทอนนะครับผมก็ได้บอกไปว่าเรานั่นน่ะช่วยเจ้านะ ก่อนที่จะเรียกให้หน่วยทีมแพทย์นะผมมาทำการตรวจ spark ของเขา ซึ่งทางไซส์วายนะผมก็ขอเมกาทอนไปว่าเขาได้ขอคุยเป็นการส่วนตัวกับทางคลิปจัมเปอร์หน่อย ดังนั้นครับผมเมกาทอนนั้นจะได้ออกไป ซึ่งทางไซส์วายนะผมก็ได้ทำการอธิบายต่อทางคลิปจัมเปอร์ไปว่าทุกคนนั้นนะคิดว่านายนั้นตายไปนานแล้ว และเรานั้นก็เช็คแล้วว่านายนั้นนะไม่ใช่ร่างโคลน แต่ spark ของนายนั้นนะมีโพซิตอนที่แตกต่างจากเรา ก็แปลว่านายนั้นนะมาจากจักรวาลอื่น และเพื่อให้ทางคลิปจัมเปอร์นะผมเข้าใจความเป็นมาของโลกนี้ ทางไซส์วายนะผมจะทำการเล่าประวัติศาสตร์ของไซเบอร์ตรอน เริ่มจากทางโอเลออนแพ็กซ์โอเลออนแพ็กซ์นั้นเป็นเพียงบรรณารักษ์ที่ไม่พอใจต่อสถานะของตัวเอง เขานั้นจึงเปลี่ยนไปใช้แนวทางที่สุดโต่ง เสนอทำสงครามเพื่อพัฒนาสังคม ดึงดูดผู้ติดตามจำนวนมาก จัดตั้งกองทัพออโตบอทโอเลออนแพ็กซ์นั้นได้ทำการเสริมความแข็งแกร่งทั้งทางกายและการผลิตอาวุธทำการเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็น Optimus Prime เริ่มทำการต่อสู้ในสนามรบ โดยศัตรูของเขานั้นเลือกที่จะเข้าร่วมหรือไม่ก็ถูกทำลาย โดยได้มีข่าวลือนะครับผมว่าทางออปติมัสนั้นได้ค้นพบความลับหรือพลัง ที่ทำให้เขานั้นเสียสติ แม้แต่คนสนิทนั้นก็ไม่รู้ไม่เห็น โดยผู้ที่ต่อต้านออปติมัสนั้นเริ่มต้นด้วยกลุ่มเล็กๆ พยายามขโมยอาวุธในการต่อสู้ แต่ก็ล้มเหลวเพราะว่าขาดผู้นำจนกระทั่งทางเมกาทรอนนั้นได้ผงาดขึ้นมาในสงครามที่โพลีเท็กซ์และเขามีพลังเทียบเท่ากับออปติมัสจึงได้ทำการจัดตั้งกองกำลังต่อต้านคิดค้นเทคโนโลยี transform ที่สามารถกลายร่างเป็นยานรบหรือวัตถุได้ และก็ได้ก่อเกิดกลุ่มดีเซปติคอนแม้ว่าตอนแรกนั้นกลุ่มดีเซปติคอนนั้นจะได้เปรียบ แต่ทางออปติมัสนั้นก็เลือกที่จะการลอกเลียนแบบเทคโนโลยีใส่กองทัพของเขา ซึ่งทางไซส์วายนะผมก็ได้ทำการบ่นว่าเรานั้นชนะในบางสมรภูมิ แต่ก็ต้องมีชัยชนะครั้งใหญ่ถึงจะสามารถโค่นล้มออปติมัสได้ ซึ่งทางคลิปจัมเปอร์ผมก็เริ่มยอมรับความจริง แต่ก็ยังถามด้วยความสงสัยไปว่า และทำไมไซส์วายนั้นน่ะทั้งที่เคยเป็นออโตบอทถึงทำไมหักหลัง ซึ่งทางไซส์วายนะผมก็ได้เผยว่าเขานั้นน่ะเคยเป็นทหารทางออปติมัส แต่เมื่อเห็นออปติมัสนั้นบิดเบี้ยวในเรื่องค่านิยม ใส่ใจแต่อำนาจและไม่แคร์ชีวิตของเรา เขานั้นได้ถูกทิ้งจนเกือบตาย จึงได้เข้าร่วมกับกลุ่มดีเซปติคอนด้วยความแค้นทำการเก็บตาออโตบอทที่พังเอาไว้ เป็นเครื่องหมายของความอับอาย แม้ว่าทางคลิปจัมเปอร์จะสงสัยนะผมแต่ก็ตัดสินใจที่อยู่ต่อ ในขณะเดียวกันนะครับผมทาง Optimus Prime นั้นก็กำลังฝึกซ้อมอยู่ในห้องโฮโลแกรม ในจังหวะนั้นเองครับผมทางโกบักนั้นก็ได้มารายงานถึงความคืบหน้า ว่ายานอาร์ตอนนี้ทำการติดตั้งปืนพลาสมาและปืนใหญ่ที่มีพลังในการทำลายล้างร้ายแรงเอาไว้แล้ว แต่ทางออ t ติมัสนะผมก็ได้ทำการสั่งเพิ่มกำลังการทหารเข้าไปในยานรบแต่ทางโกบักนะครับผมก็ยังเตือนอีกว่าทางแพลตฟอร์มนั้นอาจจะรับน้ำหนักไม่ไหว แต่ทางออ t ติมัสนะผมก็ไม่สน แล้วบอกไปว่ามันไม่มีปัญหามันต้องสำเร็จแน่ และทางโกบักนะผมก็ยังเตือนอีกว่าถ้าหากว่าอัลฟาไทรออนยังอยู่แล้วก็เขาต้องไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอน ซึ่ง Optimus Prime นะครับผมก็ได้หัวเราะเยาะและบอกไปว่ามันนั้นไม่สำคัญหรอกเรานั้นชนะแน่ และที่เมืองโพลีเฮกซ์นะครับผมทางข้อมูลนั้นก็ได้ทำการเปิดเผยต่อกลุ่มดิเซปติคอนว่า ทางพวก Autobot นั้นได้มียานรบที่มีอาวุธหนาแน่นและกำลังการทหาร ซึ่งทำให้แผนการโจมตีเดิมของทางเมกาทรอนนะครับผมจำเป็นที่ต้องหาทางใหม่ ซึ่งทางคลิปจัมเปอร์นะผมก็เข้าไปบอกกับทางเมกาทรอนว่าฉันเข้าใจว่านายนั้นไม่ไว้ใจ แต่ฉันนั้นก็เหมือนนายเมกาทรอนนั้นผมจะได้ทำการเปิดเผยว่าตอนนี้นั้นทางออปติมัสนั้นมาได้ทำการครอบครองดาวดวงอื่นและรวมไปถึงโลกทำการปล้นพลังงานเพื่อสนองความทะเยอทะยานของตัวเอง ซึ่งทางคลิปจัมเปอร์นะผมก็ตกใจ และได้บอกไปว่าเขานั้นเคยสาบานกับไพมัสเอาไว้ และทำให้ทุกคนงงเป็นอย่างมากนะผมว่าไพมัสที่ว่านี่มันคืออะไรเหรอ โดยทางคลิปจัมเปอร์นะผมก็ได้บอกไปว่าในจักรวาลของเขานั้นนะไพมัสนั้นก็คือตัวแทนแห่งความสว่างเป็นผู้สร้างเหล่า Transformer และเป็นศัตรูของยูนิคอร์นต่อมานะผมทางสตาร์สครีนก็ได้ทำการเสนอว่าพวกเรานั้นนะไม่จำเป็นที่ต้องทำลายยานอาร์คทั้งลำก็ได้ แค่ทำการระเบิดถังพลังงานมันใต้แพลตฟอร์มนั้นก็พอ ซึ่งทางไซโคนัสนะครับผมก็ได้ทำการเสนอว่าพวกเรานั้นนะควรที่ทำการใช้แก๊สเปาะของทางคลิปจัมเปอร์ทำให้แผ่นโลหะนั้นนะเปราะเหมือนกับแก้ว ซึ่งทางคลิปจัมเปอร์นะผมก็ชั่งใจอยู่นาน และตกลงให้เหล่าดีเซติคอนนั้นทำการวิเคราะห์เทคโนโลยีของเขา และในคืนนั้นเองครับผมการโจมตีของกลุ่มดีเซติคอนนั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้นสตาร์สครีนนะผมจะได้นำกองทัพโจมตีจากที่สูงด้วยแก๊สเปาะก่อนที่ทางเมกาทรอนนะครับผมจะได้สั่งให้ดีเซติคอนทุกคนนั้นทำการโจมตี ซึ่งทางออปติมัสนะผมก็ได้หัวเราะเยาะแล้วได้บอกไปว่าพวกเจ้าน่ะก็มาได้แค่นั้นแหละยังไงพวกเจ้าน่ะก็ต้องแพ้ แต่เมกาทรอนนะผมก็ได้ทำการตอบโต้ออปติมัสไปว่ามันนั้นยังไม่จบหรอกซึ่งตอนนี้ผมการต่อสู้นั้นก็ได้ลุกลามไป ซึ่งทางคลิปจัมเปอร์นะผมก็ได้มองด้วยความสงสัยหรือฝ่าย Autobot นั่นนะอาจจะเป็นฝ่ายผิดจริงก็เป็นได้ แต่ทางออปติมัสนะครับผมก็ได้เห็นทางคลิปจัมเปอร์พอดีจึงได้ทำการตะโกนด่าทอเขาและบอกไปว่าเจ้านั่นนะเป็นกบฏก่อนที่จะทำการยิงนะผมใส่ทางคลิปจัมเปอร์แต่ทางเมกาทรอนนะผมก็ได้ทำการกระโดดมาบังคลิปจัมเปอร์เอาไว้ ซึ่งทางคลิปจัมเปอร์นะผมก็ช็อกเป็นอย่างมากและได้ถามกับเมกาทรอนไปว่าทำไมเจ้านั้นถึงช่วยข้าเมกาทรอนนะผมก็ได้บอกไปว่าทุกชีวิตนั้นนะล้วนศักดิ์สิทธิ์จากนั้นเองผมทางคลิปจัมเปอร์นั้นจะได้ตัดสินใจยิงแก๊สเปาะนะครับผมใส่ทางโครงสร้างนะผมของทางยานอาร์คทำให้มันนั้นเกิดถล่มลงมาหยุดความทะเยอทะยานของทางออปติมัสเอาไว้ก่อนที่ทางเมกาทรอนนะผมจะได้ทำการสั่งล่าถอยออปติมัสนะผมได้ตะโกนออกมาด้วยความโกรธและได้บอกไปว่าเขาน่าจะทำการแก้แค้นหลังจากชัยชนะนะผมเมกาทรอนนั้นได้บอกกับทางคลิปจัมเปอร์ไปว่าถ้าเกิดว่าเจ้านั้นเข้าร่วมแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติของเราอย่างยิ่ง ซึ่งทางคลิปจัมเปอร์นะผมที่ได้เคยมองดีเซติคอนนั้นเคยเป็นศัตรูก็ได้นิ่งอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่จะพยักหน้ายอมรับ และเขานั้นก็ได้กลายเป็นดีเซติคอนในจักรวาล Shattered Glass ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังไม่จบนะครับผมเพราะว่าไอ้ที่ผมเล่าไปนี้นะมันก็เป็นแค่เรื่องราวปฐมบทเท่านั้นสำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ